นี่เลยพี่น้อง ทราบรถตกไปไกลกับสร้างหัวมันเท่า เขามันก้มกวมหินตัวหนาเนี่ย มีหินอยู่นี่ โอ้คักแค่พี่น้องเลย ว่าหรือออกคักแค่วะ คัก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  ว่าได้แตกกันดีขนาดพี่น้อง ต้องไปก่อนพี่น้อง เบิ่งที่เขาว่าปลาดู ว่าอะไรสามสี่ตัวนี่พี่น้อง มีหินอยู่นี่ คอยปลดไปทำนา ดึงยานขาด ไม่เห็นไฟจวดว่านนี่
ก่อนนี้มา
คันปกคันปกหินไหนมันมี มีสีคันปกหินนี่ได้ น้ำมันก่อน มีลูกไส้ลงนะพี่น้อง ลงเสียงบ้าน ลง รถเดินเรา รถเขาเที่ยวอยู่ ไปฝึก
แฟนนี้แห้งแล้ว
เฮ้ย มันได้ก็อยู่ก้อนหินก้อนแถวตัวหนา ครับผมตัวนี้ละ เราเสียนจวดอยู่มันนี่
ไม่มีหินเลยว่ะ แถวนี้
อืม ตัวที่ถือหินนี่บ่ทราบพวกนี้
บ่ถือเลย
บ่ถือบ่ แต่ว่าถึงมัน
ลงมอมอน เออ
ว่ามันกลัวมาหอดผีเด้มันกลัวทั้งผีมา หัวมันบ่กลัวดินี่ ได้มาน้อพี่น้องเอ้ยกลัวบ่กลัวหิน
บ่สู้เลย ความยกที่แถวสิ ยิ้มก่อนมั้งไง
ข้ามไปแล้วมันแม่นมันแล่นหลุดนะ มันไม่เห็นไฟจวดเลย น้ำพี่น้องน้ำไหลอยู่
บ่สู้หยังเลย
โอ้ไม่อย่างเนาะ ก้อนหินพี่น้องเหยียบ ก้อนหินก้อนนี่ เจ็บขนาดพี่น้อง เอาขึ้นก้อนพี่น้องโอ้ย ก้อนหินมาเก็บแท้ อือกินก้อนพี่น้อง ก้อนหินสีเจ้า แมนเบิด อืม แต่ความเบิดกะแจ๊กสิได้ไปได้นี่หน้ากองตัวหนักอันนี้ น้ำก็ไหลพุ่นนะ พวกสอดหนาไฟแล้วมันหนทาง สะพานหนทางที่ มีสองปองสามปองอยู่พี่น้องสามหรือสี่นะพี่น้อง มันนี่ปลาบ่ต่ำพี่น้อง ไม่เสียงไทยนี่เบิ้งพี่น้องตัวน้ำไหลเนี่ย นี่ไหลมาจากคน ทางทั้งต้นนะพี่น้อง ต้นพักขี้เหล็กพี่น้องทางด้านนะ ให้เจ้าก็ไปซีดเบ็ดแถวนี้ให้เจ้าซีดปรากฏนะพี่น้อง เจ้านี้น้ำไหลอยู่ตรงเสียปากกาว่านพี่น้อง เลิกอยู่ช่วงนี้น้ำพี่น้องนี่ช่วงนี้นี่ไปรักแถวรักเนี่ย นี่แถวนี้มันเลิกมานี่พี่น้อง ถ้าผีก็ไม่เลิกหรอกพี่น้องทั้งนี้ลงไปนี่ แต่มันน้ำแห้ง มันลอยตัว ว่าถือหินบ่ ไอ้ปวดหินอีกว่าถือจังหวะมันดี เมื่อมันถือพอดีจังหวะเลย แต่ยักตัววะเนาะมีปลาเข็งปลากาปะเนาะ แต่ข่าวมันมีมันต้องแล่นน่ะ เริ่มแล้วน้ำรถก็ในชวานได้อยู่น้องว่าทั้งเลือกๆมันอาจจะได้แถวนี้ นี่แถวนี้ ลาบนี่น้องไปนี่ ถ้าน้ำไหลนี่ อันนี้เขาเจ้าใส่จีไปพี่น้องนั่นนี่ ไหลออกมาจากไหหน้า หมานไม่น้องพี่น้อง
โอ้ โอ้ยเว้ย มันหมานมันหมาน
อืม
อย่ามันเสียภาพ
อืม
ฮะ
โอ้ได้ปลาโดอยู่พี่น้อง ปลาโดตัวหนึ่งพี่น้อง อ่าได้อยู่พี่น้องเลย ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง
ว่า
ปลาโด โดตัวหนึ่งพี่น้อง ฮะ
ก้อนหินกับพ่อก้อนหินหน่อย
ปลาโดพี่น้อง งามอยู่พี่น้อง โดน้อยตัวหนึ่งพี่น้อง งามงามเลยแหละพี่น้อง ผมไม่ใหญ่หรอกพี่น้องปลาโดน้อย
หนามันพัด
พอเติมกันแล้วแรกอยู่พี่น้อง
เก็บมันเสียฟอร์มไปสิเว้ย ก้อนหินกับก้อนจากไงยังบัด
โอ้ก้อนหินพี่น้องเลย มันเป็นหนามพี่น้องอืม ก้อนหินก็เป็นหนามพี่น้องอืม
คือว่าเนาะเขาจะเทียงนะเว้ย
พี่น้อง ก้อนหินก็ได้เอาก้อนพี่น้อง โอ้เสียดายขวาเลย หมานอยู่พี่น้อง มาหาลูกไส้กันพี่น้อง กระโดดพี่น้องอืม อืมอืม ว่าได้สองตัวปลาสูตัวหนึ่ง ปลาโดน้อยตัวหนึ่ง
มาเรียกว่ายักษ์มื้อนี้
อืม
เขาจะเทียงเว้ย
เออ อาไปบ้านนั่นผมสิมาอยู่กับพระยากัน บ่ถือคักช่วงนี้เนาะมันบ่ความที่นี่คักที่นี่ ข้าบ่คือเรื่องเพอเวอร์ขึ้นว่า งาตัวนี้ เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง ไปก่อนเท่านี้พี่น้อง